สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ดวงเด่น สิบสอง ราศีช่วงท้ายเดือนนี้มีข่าวดีอะไรรออยู่เช็คเลย เช็คดวงเด่น สิบสอง ราศีเรื่องดีๆที่มีเกณฑ์เกิดขึ้นในส่งท้ายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากคำทำนายของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์แต่ละราศีจะมีดวงเด่นในเรื่องใดบ้างมาเช็คดวงกัน ราศีเมษ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม การงานก้าวหน้าโดดเด่นผลงานได้รับการยอมรับทำสิ่งใดก็สำเร็จได้ง่าย ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ปัญหาด้านการเงินที่ติดขัดเริ่มคลี่คลายในทางที่ดีมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ราศีมิถุน สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีมากรักกันแน่นแฟ้น อาจได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ ราศีกรกฎา สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม เงินทองงอกเงยจากการลงทุนที่ผ่านมาหรือได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่า ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมหลังจากทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจมานาน ราศีกันย์ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม คิดหวังสิ่งใดอยู่มีโอกาสสมความปรารถนา หรือกำลังได้รับข่าวดีที่รอคอย ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน อาชีพการงานก้าวหน้ามีโอกาสใดรับการปรับตำแหน่งโปรโมทเลื่อนขั้น ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม พบการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่สามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ราศีธนู สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภมาแบบฟลุกฟลุกมีรายได้มาจากหลากหลายช่องทาง ราศีมังกร สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เชื่อว่าเหนื่อยแล้วดี มีแต่ความคุ้มค่าได้รับรางวัลจากการทำสิ่งดีๆ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม เป็นช่วงของการกอบโกยรายได้การค้าขายลงทุน ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ราศีมีน สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน มีความสุขกายสบายใจทั้งเรื่องงาน และเรื่องส่วนตัวเป็นไปตามที่หวัง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ